ครับวันนี้เรามาดู MG ZS เข้ามาอีกหนึ่งคันครับ วันนี้สีแดง ก็อาการเหมือนทั่วๆไปครับ อาการกล่องฟิวส์เสีย ก็ลูกค้าได้เข้าศูนย์ ศูนย์แจ้งว่าต้องเปลี่ยนกล่องฟิวส์แต่ว่าหาข้อมูลใน YouTube ก็โทรนัดแนะวันเวลาเข้ามาหาเราครับ ตอนนี้แอร์เปิดอยู่นะครับ แต่ว่าคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับหน้าคลัตช์ไม่จับ น้ำยาระบบมีเต็มครับ มาดูเลขไมล์กับคันนี้กัน คันนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณแสนโลครับ ก็ถือว่าพอสมควร ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดกล่องฟิวส์ออกมาแก้ไขให้ครับ อ่า ตอนนี้ช่างเรากำลังทำการถอดกล่องฟิวส์ออกมาครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้เลย ครับ หลังจากที่เราถอดกล่องออกมาก็หน้าตาประมาณนี้ครับ เอ่ออาการยอดฮิตของแทบทุกคันของรุ่นนี้ครับ MG ZS ปี สองพันสิบแปด อ่ารถท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่ถ้ามีอาการแบบนี้ก็สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านเราได้นะครับ ทางเราจะแก้ไขให้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนกล่อง ราคาก็มิตรภาพแล้วก็มีงานรับประกันให้ด้วยครับ หลังจากที่เราถอดมาแก้ไข ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงการประกอบกลับคืนครับ ตอนนี้เรากำลังทำจะทำการประกอบกลับคืนเข้าไปในรถครับ หลังจากที่ซ่อมกล่องเรียบร้อยแล้ว กรองแอร์ฝุ่นค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะทำการเป่าทำความสะอาดให้ครับครับบริการฉีดล้างแผงล้างเครื่องแอร์ให้ลูกค้าครับ อันนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เราบริการให้ฟรีครับครับก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขกล่องควบคุมระบบไฟจ่ายเข้าคอมแอร์ให้เรียบร้อยก็ตอนนี้เรามาดูว่าคอมทำงานหรือเปล่า ตอนนี้ คอมกลับมาทำงานตามปกติแล้วครับ แต่เห็นได้ว่าหน้าคลัตช์คอม หมุนปกติครับตอนนี้ ก็ค่าเกจก็ ใช้ได้ครับ low high พอกับเย็นเจี๊ยบครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กัน อุณหภูมิประมาณ สี่จุดหก สี่จุดศูนย์ ครับ เย็นหนาวครับคันนี้ ใช้ได้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ท่านใดใช้รุ่นนี้ MG ZS ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานสามารถ นำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม